ทำรายการ และท่านผู้ฟังโดยทั่วกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือรายการธรรมและทัศนชีวิตนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 20:35 น.ผมวศิน อินทรสระจะได้มาพบกับท่านผู้ฟัง ในรายการนี้ ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่อง การพึ่งตนเองการช่วยเหลือตนเองนะครับ แล้วก็พูดถึง อนาถกรณธรรม10 ประการที่เป็นที่พึ่งธรรมสำหรับเป็นที่พึ่งตนเอง และช่วยเหลือตนเอง นี่ก็ตอนนี้กำลังพูดถึงหัวข้อที่6นะครับคือ ความสันโดษ เมื่อวานนี้ ก็ได้ คุยกับท่านผู้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องความสันโดษ ในการที่จะช่วยสร้างเยาวชน สันโดษที่ จะช่วยสร้างสรรค์เยาวชน แล้วก็เป็นการ ช่วยสร้าง บุคคลสร้างสังคม ให้ อยู่เย็นเป็นสุขและมีการพัฒนา ไปเรื่อยๆโดยอาศัยคุณธรรมคือความสันโดษ นั่นเอง ทีนี้ก็ ถ้าสังเกต ดูให้ดีนะครับ เพราะความไม่รู้ ไม่เข้าใจถึงความจริงดังกล่าวมาเนี่ยครับ คนเรา เป็นจำนวนมากได้ละเลยทอดทิ้ง คุณค่าอันแท้จริงของชีวิต ที่เป็น intrinsic value เป็นคุณค่าภายใน คือคุณค่าที่แท้จริง แล้วก็ไปพะวง หลงไหล อยู่กับคุณค่า ชั้นรอง หรือว่าคุณค่าปลอม ของชีวิต เป็น extrinsic value คุณค่าชั้นรองคุณค่าปลอม หรือเป็นคุณค่าภายนอก ทีนี้ถ้าจะถามว่าอะไรคือคุณค่าแท้จริงของชีวิต คำตอบก็คือคุณธรรม หรือคุณงามความดี จิตใจที่ได้รับการอบรมให้ผ่องแผ้ว อุปนิสัยอันดีงาม ความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ อันนี้ถือว่าเป็น คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ทบทวนอีกทีนะครับคุณธรรม หรือคุณงามความดี จิตใจที่ได้รับการอบรมให้ผ่องแผ้ว อันนี้สำคัญนะครับ ถือว่าเพราะว่าในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้จิตใจขุ่นมัว เศร้าหมอง เยอะแยะไปหมดเลยมากมาย เพราะว่าเราเก็บมาก็ได้ มันไม่ได้เศร้าหมองขุ่นมัวเองแต่ว่าเที่ยวเก็บเอาอะไรต่ออะไรเข้ามา เก็บขยะอารมณ์ขยะ ตอนนี้เขามีคำพูดว่าภาษาขยะ หรือว่า คำพูดหรือภาษาขยะก็ พยายามเขี่ยทิ้งไป คือว่าเอาแต่เฉพาะคำพูดที่เป็นประโยชน์คำพูดที่ ไม่เป็นขยะ แต่นี้ก็มันมีอารมณ์ขยะ ก็ทำให้ จิตใจเศร้าหมองไปโดยไร้ประโยชน์โดยไม่จำเป็น เพราะนั้นก็ถ้ารู้ตัวว่ามันมีอารมณ์ขยะเกิดขึ้นก็เขี่ยมันทิ้งไป กวาดมันทิ้งไป เอาไว้ทำไม เพราะว่าอารมณ์ขยะนี่แหละมันจะสร้างอุปนิสัย ที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเป็นอารมณ์ดี เราสะสมแต่อารมณ์ที่ดีเอาไว้ มันก็จะเป็นการสร้างอุปนิสัยที่ดี ให้เกิดขึ้น อันนี้มันก็อยู่ที่ความคิดนะครับ อยู่ที่ความคิด นิทานที่ผมเล่าให้ฟังในวันก่อน ว่าเล่าในธรรมะร่วมสมัย จะเอามาเล่าให้ฟังที่นี่อีกทีหนึ่งก็ได้ พระสองพี่น้อง คนพี่เป็นคนฉลาดเฉียบแหลม แล้วก็คนน้องเป็นคนโง่ทึบ แล้วก็วันหนึ่งมีอาคันตุกะจร มาที่นั่น แล้วก็ทำธรรมเนียมของพระ ที่นั่นเมื่ออาคันตุกะมาเราก็จะต้องมีการ ถามปัญหาตอบปัญหากัน ทีนี้ <coughs> วันนั้นพระผู้พี่ชายก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย กับธุระการหลายเรื่อง ไม่ใช่ธุรกิจนะครับเป็นธุรการ แต่ทำงานมาหลายเรื่อง ก็บอกพระน้องชายให้โต้ตอบแทน แต่ว่าเนื่องจากว่าพระน้องชายเป็นคนโง่ทึบ ก็เลยบอกพระน้องชายว่าต้องตอบปัญหากันแบบเงียบ ว่าใช้ภาษา กายอย่าไปใช้ภาษาปาก พอเริ่ม โต้ตอบปัญหาธรรม พระอาคันตุกะก็ยกขึ้นมานิ้วเดียว ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว พระน้องชายก็ยกขึ้นสองนิ้ว แล้วก็พระอาคันตุกะก็ยกขึ้นสามนิ้ว และพระน้องชายก็ยกขึ้นยกกำปั้นขึ้น ยกกำปั้นขึ้น พระอาคันตุกะก็ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไปแล้วไปบอกพระพี่ชายบอกว่าน้องชายท่านฉลาดจริงๆตอบปัญหายอดเยี่ยมมากเลยฉลาดจริงๆผมยอมแพ้ พระพี่ชายก็ถามว่าแล้วโต้ตอบกันว่าอย่างไรบ้าง พระอาคันตุกะก็บอกว่าผมยกขึ้นหนึ่งนิ้วยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้ว หมายความว่าพระพุทธ น้องชายท่านยกขึ้นสองนิ้วหมายความว่าพระธรรมด้วย ผมยกขึ้นสามนิ้ว หมายความว่าพระสงฆ์ด้วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ น้องชายยกกำน้องชายท่านยกกำปั้นขึ้น หมายความว่าทั้งสามอย่างต้องเป็นหนึ่งเดียว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมกันเป็นหนึ่งเดียว น้องชายท่านฉลาดจริงๆผมยอมแพ้ พระอาคันตุกะพูดเท่านั้นแล้วก็จากไป สักครู่หนึ่งพระน้องชายก็วิ่ง วิ่งออกมา ถามพี่ชายว่ามันไปไหนแล้ว พระพี่ชายบอกว่าเขาไปแล้วเขายอมแพ้ พระน้องชายก็บอกว่า ผมจะตะบันหน้ามัน ถามว่าทำไม น้องชายก็เป็นคนตาบอดพระน้องชายนี่ตาบอดมีตาข้างเดียว เขายกขึ้นนิ้วเดียวหมายความว่าตาเดียว ก็ด่าผมว่ามีตาเดียว ถ้าผมยกขึ้นสองนิ้ว ผมให้เกียรติว่ามันเป็นอาคันตุกะ ผมก็ยกขึ้นสองนิ้ว มันมีสองตา แล้วมันยกขึ้นสามนิ้วหมายความว่า สองคนรวมกันเป็นสามตา ถ้าผมยกกำปั้นขึ้น ยกกำปั้นจะกระแทกหน้ามัน <laughs> ยกกำปั้นจะกระแทกหน้ามันพอดีมันลุกขึ้นหนีมาได้ก่อน นี่เห็นไหมท่าน <laughs> ท่านผู้ฟังเห็นไหมครับว่ามันมองคนละอย่าง ก็มองคนละอย่างเรื่องเดียวกันภาษากายอย่างเดียวกันพฤติกรรมอย่างเดียวกัน ทีนี้มองคนละอย่างตีความไปคนละอย่าง พระอาคันตุกะนั้นคิดแต่ธรรมะ คิดแต่ธรรมะ ก็มองเห็นเป็นปริศนาธรรม ก็เป็นธรรมะเพราะใจเขาคิดอยู่แต่ธรรมะ เห็นอะไรเขาก็มองเห็นเป็นธรรมะ ยกขึ้นหนึ่งนิ้วคือพระพุทธยกสองนิ้วคือพระธรรมยกสามนิ้วคือพระสงฆ์ ยกกำปั้นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหนึ่งเดียว รวมกันเป็นพระรัตนตรัยเป็นหนึ่งเดียว แต่น้องชายมีปมด้อยตาบอดข้างเดียว ก็คิดถึงแต่ปมด้อยของตัว เขายกขึ้นหนึ่งนิ้วก็ตีความว่าเขาด่าว่าตัวมีตาเดียว เขายกขึ้นสองนิ้วตัวยกขึ้นสองนิ้วก็คิดว่าก็มีสองตา แล้วก็เขายกขึ้นสามนิ้วก็นึกว่าเขาด่าว่าสามคนสองคนมีสามตา แต่ธรรมดาสองคนต้องมีสี่ตา แล้วตัวก็ยกกำปั้นขึ้นเพื่อจะกระแทกหน้าเขา ด้วยโทสะ นี่เห็นไหมว่าเมื่อ ความคิดคนละอย่าง สร้างจิตใจคนละอย่างได้รับการอบรมมา